ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย
เลือดกลุ่มใช่ว่าฉันจะงองม อดกลั้นใช่ว่าฉันจะเฉื่อยช้า
หนึ่งในคำสอนเหล่าบรรพชนสืบมา นำพา พวกเราก้าวไป
แผ่นดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด
แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทย คนไทยต้องตอบแทน ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณ ฉันก็เป็นคนไทย โอ้โห
พี่ น้ำตาปริ่มกันไปเลยเอางี้ กรรมการว่าไงคะ เชิญกรรมการเลยค่ะตกลงกันเลยนะคะแล้วแต่เลยค่ะจะยังไงก็เชิญค่ะ
กรรมการเกี่ยงกันว่าจะวิจารณ์ว่าอะไรดี มันอะไรดีอ่ะ
เอ่อมันหมายความว่าไงคะ หมายความว่าคะอาจารย์
เอางี้ก่อนค่ะอันดับแรกอิจฉาเสียงน้องเขามากเลยอะกับพี่อะ อยากได้เรนจ์เสียง
แล้วไม่อิจฉาเสียงแม่เหรอคะ
อิจฉาค่ะก็คือแบบกรีดกันขึ้นไปได้ยังไงคะขนาดนั้น โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะ คือมัน
ไม่กล้า
ทุกอย่างมันแบบว่า
ไม่กล้า
คือมันออกมาดีอะ
โอ้โห
แต่จริงๆนะเอกนะคือเครื่องดนตรีคุณอะคือตัวคุณอะคือแบบโหมันคือ
มันมหัศจรรย์
สุดยอดนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการร้องผมว่าสมบูรณ์แบบจริง
ๆแต่รู้สึกอย่างหนึ่งคือหนึ่งคืออิ่มอิ่มใจตรงที่ ทั้งสองคนได้ ได้ร้องออกมาจากสิ่งที่ตัวเองรู้สึก feel ที่เมื่อกี้นี้พอพอร้องคู่กันแล้วแล้วหนูรู้สึกนะคุณแม่ เออ คนไทยอ่ะนี่แหละเออ
สุดท้ายที่ทั้งแม่แล้วก็น้องเอกน้องมีเอกร้องแล้วก็ร้องเสร็จปุ๊บก้มลงกราบ ที่พื้นคือมีความรู้สึกกราบแผ่นดินมีความรู้สึกว่าบุญคุณของแผ่นดินอะไรเงี้ยที่ในใจมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเราภูมิใจและรู้สึกถึงสิ่งที่ทั้งสองคนที่ได้สื่อสารและส่งออกมาค่ะขอบคุณมากจริงๆมันเป็นความไพเราะมันเป็นความจับใจจริงๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ